สวัสดีครับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมาคุยกันถึงเรื่องคุณสมบัติสำคัญที่ควรเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ iOS นะครับ iOS เนี่ยมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำสิ่งที่น่าทึ่งได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรูปภาพสร้างเพลงสร้างภาพยนตร์แล้วก็ออกแบบงานนำเสนอได้โดยตรงจาก iPhone นะครับแล้วก็แม้แต่สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นเรื่องการโทรศัพท์ก็ยังให้ความรู้สึกที่สนุกแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วย iOS นะครับ ให้เราเนี่ยลองดูคุณสมบัติ iOS ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ลูกค้าทำในชีวิตประจำวันเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเริ่มแชร์สิ่งเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็ช่วยให้สนทนากับลูกค้าได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับแต่ง iPhone ให้ตรงกับความต้องการกันก่อนนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถปรับแต่ง iPhone ของตนเนี่ยให้เข้ากับสไตล์ของพวกเขาได้นะครับแล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ iPhone เนี่ยใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแรกเริ่มเลยเนี่ยก็ลูกค้าเนี่ยสามารถแตะที่ตัวหน้าจอล็อกค้างไว้นะครับเพื่อเปลี่ยนรูปภาพพื้นหลังสีข้อความหรือฟอนต์ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ที่ภาพพื้นหลังหรือภาพที่แนะนำก็ได้นะครับหรือจะใช้รูปภาพที่เราชอบอยู่แล้วก็ได้คุณสมบัติถัดมาที่เกี่ยวกับรูปลักษณ์นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยจะสามารถปรับแต่งเพื่อให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยได้เห็นว่าพวกพวกเขาเนี่ยเป็นแบบไหนในอุปกรณ์นะครับก็คือเอ่อตรงเนี้ยมันจะเวลาที่เราโทรหาเนี่ยเวลาที่โทรออกหรือส่งข้อความไปหาเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถสร้างตัวโปสเตอร์โดยใช้รูปภาพของเราที่เป็นรูปโปรดหรือว่ามีโมจิก็ได้นะครับแล้วก็ยังปรับฟอนต์และสีเพื่อสร้างลุคได้ด้วยเวลาที่เราแชร์ contact กันเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับโปสเตอร์เหล่านี้เนี่ยเพื่อบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเรานะครับแล้วก็เวลาโทรศัพท์ด้วยเช่นกันนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว widget นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถเพิ่ม widget แล้วก็แอปโปรดลงบนหน้าจอ home หรือหน้าจอล็อกได้นะครับเพื่อสามารถเรียกดูสิ่งต่างๆเช่นผลการแข่งขันกีฬาสภาพอากาศหรือว่าตารางนัดหมายการประชุมครั้งต่อไปได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่เหลือบมองเท่านั้นเองก็คือเราสามารถ add widget เนี่ยมาที่หน้าจอ home หรือหน้าจอล็อกได้เลยนะครับเวลาที่เราปลดล็อกจอเนี่ยหรือว่ายังไม่ปลดล็อกจอเนี่ยแค่อยู่ในหน้าจอล็อกเราก็สามารถเห็น widget ได้แล้วนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นการสื่อสารแล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้รวดเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อกับผู้อื่นแล้วก็ติดต่อติดตามงานตารางนัดหมายอีกมากมายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปข้อความ FaceTime แอปเตือนความจำแล้วก็ ฟังก์ชันที่เรียกว่า dictation หรือการป้อนตามคำบอกนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะรวมไปถึงคุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงที่ทรงพลังสำหรับทุกคนด้วยนะครับ คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงเนี่ยมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมต่อสร้างสรรค์ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่พวกเขาชอบด้วยวิธีที่เหมาะสำหรับพวกเขามากที่สุดนั่นเองนะครับ อาอาทิเช่นลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้าที่ตาบอดหรือมองเห็นได้ไม่ชัดหรืออ่าไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัวโปรแกรมอ่านหน้าจอเพื่อใช้ iPhone นะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า voice over นะครับ voice over เนี่ยจะช่วยอธิบายสิ่งต่างๆ ที่บนอยู่บนหน้าจอให้ลูกค้าฟังนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยสามารถไปยังส่วนต่างๆของหน้าจอด้วยคำสั่งนิ้วง่ายๆนะครับ แล้วก็จะทำให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆ เช่น ตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ หรือว่าดูว่ารู้ว่ามีใครโทรมาโดยที่ต้องมองเห็นหน้าจอได้นะครับ Voice over ตรงนี้ถือว่าช่วยลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ อย่างเช่นสีของหน้าจอหรือขนาดข้อความเพื่อให้ตรงกับความต้องการส่วนบุคคลนะครับ หรือความต้องการทางด้านการมองเห็นที่มากขึ้นนะครับ ตัวหนังสือหรือฟอนต์เนี่ยสามารถขยายใหญ่ได้แล้วสำหรับคนปกตินะครับ แต่ว่ายังสามารถขยายใหญ่ได้อีกสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสายตานะครับ แล้วก็มีปัญหาด้านการมองเห็น แล้วก็สามารถตั้งค่าพวกสีสันเฉดสีสำหรับบุคคลที่ ตาบอดสีพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ แว่นขยายนะครับ แว่นขยายเนี่ย มันจะช่วยให้ลูกค้าสามารถใช้กล้องบน iPhone เป็นแว่นขยายได้นะครับ เพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ข้อความเล็กๆบนเมนู แล้วก็ ในรุ่นที่ iPhone รุ่นที่มีสแกนเนอร์ LiDAR นะครับ ลูกค้าสามารถใช้โหมดการตรวจสอบตรวจจับนะครับ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของตนได้นะครับ เช่นการตรวจจับผู้คนหรือประตูที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับบุคคลที่มีข้อบกพร่องทางสายตาทั้งหมดนะครับ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะมี เนี่ย ก็มีตัว voice over นะครับที่ช่วยที่อยู่ในการช่วยการเข้าถึง voice over มี การปรับ ซูมของตัวอักษรแล้วก็ปรับสีสันนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชันการซูมโดยใช้กล้อง หรือแว่นขยาย มาช่วยเหลือในการ ดูจอภาพแล้วก็ใช้สแกนเนอร์ LiDAR ได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ เป็นการให้เราจับคู่คุณสมบัติ iOS เกี่ยวกับคำอธิบายนะครับ ทบทวนกันด้วย widget นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถดูสิ่งต่างๆ เช่นผลการแข่งกีฬา สภาพอากาศ แล้วก็ตารางนัดหมายการประชุมครั้งต่อไปเพียงแค่เหลือบมองนะครับ widget ก็จะช่วยส่วนนี้ อ่าแว่นขยายในรุ่นที่มีสแกนเนอร์ LiDAR นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ iPhone เพื่อตรวจจับสิ่งต่างๆ เช่นผู้คนหรือประตูได้ แล้วก็แอปข้อความเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ติดต่อกับผู้คนได้อย่างง่ายดายนะครับ อ่าแล้วก็การสนทนาเนี่ยมันจะเป็นการเข้ารหัสนะครับ พวกเขาก็จะได้รับการปกป้องบนอุปกรณ์ของเราเองนะครับ ไม่ไปอยู่ในระบบคลาวด์ด้วย เวลาที่เราย้ายข้อมูลไปเนี่ย ข้อความเหล่านี้ก็จะที่ถูกเข้ารหัสเนี่ยก็จะไม่สามารถไปได้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องต่อเครื่องนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ